เครื่องประดับอัญมณีประเภทแหวนกำไลต่างหูแล้วก็เครื่องประดับอื่นๆนะคะรวมๆแล้ว 81 ชิ้นค่ะถูกเก็บรักษาไว้โดยนายวัชรินทร์วงชัยสิทธิ์กำนันตำบลแม่ปุอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางนะคะ ตัวนายวัชรินทร์นั้นเล่าว่าเครื่องประดับทั้งหมดนั้นบรรจุอยู่ในกระเป๋าที่ชาวบ้านไปพบระหว่างหาปลาในแม่น้ำวังบริเวณเขตรอยต่อระหว่างหมู่บ้านท่าเมชัยและบ้านหนองสางตำบลเถินบุรีอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะแล้วภายหลังคนที่ไปพบเนี่ยเกิดอาการชักกระตุกก็เลยโยนไปทิ้งน้ำต่อมาก็รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะประสานชาวบ้านลงไปงมนำกระเป๋าขึ้นมาได้แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดนำไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรแม่พริกเป็นหลักฐานรอให้เจ้าของทรัพย์สินมาติดต่อขอรับคืนแล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจพิสูจน์ว่านี่เป็นสิ่งของโบราณล้ำค่าหรือไม่นะคะ แต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าลักษณะของเครื่องประดับบางชิ้นก็ใกล้เคียงกับเครื่องประดับทิเบตหรือว่าอาหรับค่ะ
ลงบันทึกประจำวันไปที่สภ.แม่พริกครับ เนื่องจากถ้าใครจะ คิดว่าเป็นเจ้าของก็ มาแสดงตนแล้วก็เอาหลักฐานการเป็นเจ้าของมาด้วยนะครับ
ครับ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นนะฮะที่พบ
มีทั้งหมด 81 ชิ้นครับ
ของอยู่ครบหมดเลยใช่ไหมครับ
อยู่ครบครับแยกประเภทได้ว่ามันเนื่องจากว่ามันมีของไทยด้วยครับเป็นพระเป็นแหวนไทยอะไรเงี้ยก็มีรวมกัน มีรู้สึกว่าจะมีตะกรุดหลวงพ่อคุยอะไรเงี้ย
ส่วนการตั้งข้อสังเกตและวิพากษ์วิจารณ์ว่าเชื่อมโยงว่าเป็นเครื่องประดับที่เกี่ยวข้องกับคดีเพชรซาอุซึ่งผู้ต้องหาในคดีเป็นชาวจังหวัดลำปางหรือไม่นั้นนะคะกำนันตำบลแม่ปุเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องแล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่ประสานเพื่อตรวจสอบประเด็นนี้ส่วนตัวก็อยากให้ตรวจพิสูจน์จะได้คลายข้อสงสัยกันต่อไปค่ะ